สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้มาแจ้งข่าวชาวไร่อ้อยเกี่ยวกับเงิน 120 บาทต่อตันอ้อยด้วยนะคะ และก็มีการควบคุมสินค้าหรือว่าควบคุมอ้อยที่ไร้คุณภาพด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังรายละเอียดพร้อมกันนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ กอน.นะคะ ได้มีการเตรียมร่างระเบียบประกาศบังคับใช้เกณฑ์ส่งออกอ้อยเข้าโรงงานน้ำตาล ค่าความหวานไม่ต่ำกว่า 10 CCS นะคะ น้ำตาลต้องเกิน 90 กิโลกรัม หลังเจออ้อยคุณภาพต่ำทะลักเข้าโรงงานถึง 20% นะคะ หวั่นทำอุตสาหกรรมพัง พร้อมทวงเงินช่วยเหลือค่าตัดอ้อยสด 120 บาทจากเอกนัท ซึ่งหัวหน้าสำนักงานสมาคมกลุ่มชาวไร่อ้อยเขต 7 นะคะ หัวหน้าสำนักงานสหพันธ์ชาวไร่อ้อยแห่งประเทศไทย ก็ได้มีการเปิดเผยว่าขณะนี้กลุ่มอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทรายในประเทศนะคะ พบว่ามีอ้อยคุณภาพต่ำ ซึ่งมีค่าความหวาน 10 CCS แต่ผลิตน้ำตาลได้ปริมาณที่ต่ำกว่า 90 กิโลกรัมค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นอ้อยที่มีคุณภาพต่ำทะลักเข้าสู่โรงงานน้ำตาลจำนวนมาก โดยในฤดูกาลปีนี้ก็คือ 66/67 นะคะ จากอ้อยที่เข้าหีบ 83 ล้านตัน เป็นอ้อยคุณภาพต่ำประมาณ 20% ค่ะ และคาดว่าการเปิดหีบอ้อยในฤดูกาลที่จะถึงนี้ก็คือ 67/68 นะคะ จะมีอ้อยคุณภาพต่ำเข้าสู่โรงงานเช่นเดียวกันค่ะ ดังนั้นนะคะ ภายในสัปดาห์นี้คณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทราย หรือว่ากอน.นั่นเองค่ะ กระทรวงอุตสาหกรรมจึงเตรียมนะคะ เรียกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโรงงานน้ำตาลชาวไร่อ้อยเข้ามานะคะ เพื่อหารือและก็เตรียมร่างระเบียบบังคับใช้ขึ้นมาด้วยค่ะ เพื่อกำหนดเกณฑ์ในการควบคุมและบริหารจัดการระบบของอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลภายในประเทศ โดยการนำอ้อยที่เป็นวัตถุดิบ คุณภาพนะคะ ส่งเข้าโรงงานน้ำตาล 1 ตันอ้อย ค่าความหวานที่ 10 CCS ต้องได้น้ำตาลไม่ต่ำกว่า 90 กิโลกรัมค่ะ ขณะที่โรงงานน้ำตาลเองก็ต้องปรับปรุงนะคะ และก็ควบคุมเรื่องของประสิทธิภาพการผลิตด้วย ตัวเครื่องจักรโดยจะเร่งประกาศให้ทันนะคะ ใน ฤดูหีบอ้อยนี้ปีนี้ก็คือ 67/68 นั่นเอง ซึ่งนอกจากเป็นการแก้ไขปัญหาแล้ว ยังเป็นการบริหารจัดการระยะยาวให้มีคุณภาพ และจะส่งผลต่อคุณภาพน้ำตาล ไม่ว่าจะเป็นปริมาณหรือว่ามูลค่าค่ะ ซึ่งโรงงานน้ำตาลก็มีวัตถุดิบอ้อยไม่พอนะคะ แล้วมาเจออ้อยคุณภาพต่ำอีกค่ะ ซึ่งคืออ้อยที่ตัดยอดยาวนั่นเองส่งเข้าโรงงานที่มีทั้งก้านทั้งใบนะคะ เศษดินปะปนเข้าไป มันทำให้ค่าความหวานต่ำนะคะ ก็คือต่ำกว่ากำหนดนั่นเอง ทำให้ได้น้ำตาลน้อย และตอนนี้นะคะ ราคาน้ำตาลตลาดโลกก็ยิ่งตกต่ำนะคะ ยิ่งทำให้ชาวไร่มีรายได้ที่ลดลงค่ะ ซึ่งนอกจากนี้ชาวไร่อ้อยนะคะ ยังขอให้ทางรัฐเร่งพิจารณาเงินช่วยเหลือในการตัดอ้อยสด 120 บาทต่อตันด้วย ตามที่ครม.นะคะได้เผยและได้เคยพิจารณาไว้ นอกจาก จะเป็นการจูงใจให้ชาวไร่อ้อย หันมาตัดอ้อยสดแทนการเผาเพื่อลดฝุ่น PM 2.5 ยังเป็นเงินที่จะช่วยในเรื่องของต้นทุนการผลิตที่ปรับตัวสูงขึ้นด้วย ทั้งค่าปุ๋ยค่าน้ำมันนะคะ ซึ่งก็มีการทวงถามไปแล้วนะคะ แต่รัฐบาลก็ยังอยู่ในขั้นตอนของการพิจารณาที่จะจ่ายให้กับชาวไร่อ้อย ช้าช้านะคะ จะมีผลในเรื่องของการที่จะมีการเตรียมบริหารจัดการการปลูกอ้อย การตัดอ้อยในฤดูกาลถัดไป เพราะหากว่ายังไม่จ่ายนะคะ ชาวไร่อ้อยจะมีผลต่อนโยบายปีหน้าด้วย ชาวไร่อ้อยจะวางแผนการจัดการไม่ถูกว่าปีหน้าจะต้องทำยังไง ถ้านโยบายเรื่องตัดอ้อยสดไม่ชัดเจน แน่นอนว่าจะมีชาวไร่อ้อยบางส่วนใช้วิธีการเผาเช่นเดิม เพราะไม่มีมาตรการจูงใจในการตัดอ้อยสดนั่นเองค่ะ